นู่นนู่นอ๋อนู่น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 เนี่ย เออใช่ใช่ใช่เหมือนฉลาม ปลาสวาย
กินกินกินอยากที่ไปแย่งเพื่อน
<laughs> เมียวเร็วๆให้เผือกด้วย
สามสอง
ตาเอ สวัสดีค่ะ Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนคะเหมียวเหมียว
ไปวัดกันค่ะ
วันนี้เราจะไปวัดกันค่ะทริปทำบุญของเราค่ะ
เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันลอยกระทง แต่ว่าพี่ปี้กับครอบครัวนะคะ ไม่ได้ไปลอยกระทงกันนะคะกลัวคนเยอะอะไรแบบนี้เนาะก็เลยก็จะมาวันนี้ก็เลยจะมาวัดบุญที่วัดแล้วก็จะไปปล่อยปลาอะไรแบบ
ก็เลยจะมาทำบุญ จะไปปล่อยปลาด้วยนะคะ ก็คือมีความตั้งใจ
มาดูครั้งแรกของวินครั้งแรกของวินเลยนะคะ
ครั้งแรกของวิน ครั้งแรกของวินที่ครั้งแรกของพวกเราที่จะปล่อยปลาร่วมกัน
อืม ใช่
แล้วก็จะเป็นครั้งแรกของกวินที่จะไปให้อาหารปลา
ใช่
ก็เดี๋ยวมาลองซื้อเป็นขนมปังดีกว่าเนาะพี่เหมียวเนาะ มันจะได้ไม่เปื้อนเอาไม่ต้องเอาเป็นอาหารเม็ดอะ
ขนมปังเหรอคะ
เอาเป็นขนมปัง
วินจะไม่กินใช่ไหม
ก็ใส่แมสไว้ให้น้องแล้วก็บอกว่าห้ามกินเพราะมันเป็นอาหารปลา เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าภารกิจเราจะสำเร็จไหมภารกิจให้จิ๋วๆลองให้อาหารปลา ไม่ใช่พอไปถือไว้แล้วเอาเข้าปากเหมือนพี่ป๊อปบอกอะ แม่จะฮามากเลย
ต้อง ต้องทำให้น้องดูแล้วก็
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนตอนนั้นที่แบบตอนที่ไปไหนสักที่หนึ่งเพื่อนปี้นะคะเหมือนน้องกวินนะคะก็เคยแบบเอาแบบขนมปลาเอ้ยไม่ใช่อาหารของปลาค่ะเทไม่ได้ถือว่าเทลงไปแต่น้องกวินนะยังแบบยังไม่เคยทำเลยถึงแบบถึงครั้งไหนไปแล้วก็ไปให้อาหารปลาแต่ว่าน้องกวินยังไม่เคยทำเองแบบให้คนมาช่วยอะไร
อันนี้จะลองให้ทำเองนะ
ปกติ ใช่
เพราะว่า
ปกติน้องจะไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าก็แบบกลัวน้องเอาเข้าปากแต่ครั้งนี้จะลองให้กวินลองทำให้ปล่อยให้ปลา
เดี๋ยวมาลอง มาดูกัน อ้าว จิ๋วไม่มีแมสค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆค่ะมี
นี่ค่ะ
จิ๋วไม่มีแมสค่ะ
นี่ค่ะ
วินของวินอยู่นี่ค่ะ
นี่นะคะขอขายของนิดนึงค่ะนี่นะคะทุกคนเส้นแบบนี้นะคะ150 บาทนะคะไปสั่งที่เพจ Mommy Channel ใช่ไหมคะ ไปสั่งได้ที่
<laughs> สั่งที่คุณแม่นี่แหละค่ะทักมาได้เลยค่ะ
สั่งที่แม่บอลใช่ค่ะก็
สั่งผ่าน YouTube ได้เลย แล้วก็ทักคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่จัดการให้
สีมันจะเป็นแบบหลากสีมากๆเลยนะคะ
กำหนดลายไม่ได้ด้วยนะคะ ต้องขายแบบต้องสุ่มเอา ต้องสุ่มเอา
ใช่แต่
สุ่มเอาตามอำเภอใจของเจ้าของร้านด้วยนะ
ว่า
ของคนร้อยลูกปัด
นี่นะคะจะให้ดูที่ถึงแบบเป็นแบบหลักร้อยแล้วนะคะเพราะเส้นคือใช่
ลูกปัดสวยมากนะ แล้วก็ลูกปัดเขาจะมีน้ำหนักเป็น ไม่ใช่ลูกปัดแบบเบาๆเอามาพ่นสีหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่เราคือเราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเบาๆเป็นยังไง แต่ว่าเรารู้แค่ว่า
และเส้นมันยาวด้วยค่ะ
ที่เราร้อยเนี่ย มันลูกปัดมันไม่ใช่แบบที่เราซื้อของตามตลาดนัดอ่ะ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
อันนี้เราสั่งมา นี่นะคะทุกคนโตขออนุญาตนะคะนี่นะคะตรงนี้เราก็สั่งมานะคะก็ถ้าแต่ว่าถ้าใครตรงนี้นะคะเราก็จะสุ่มสีให้นะคะทุกคน
ใช่ ทุกอย่างได้สุ่มหมด เพราะว่า
นี่นะคะ
เรามีไม่มีให้เลือก
เป็นทั้งสายแมสนะคะ แล้วก็เป็นสร้อยคอได้นะ
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะเส้น
เส้นเดียวกันนะคะเนี่ย
ใช่เส้น150 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช
ที่แบบว่ามันถึงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเส้นยาวแล้วก็
่
ลูกปัดเนี่ยค่ะแล้วก็สั่งมาแล้วมันก็ต้องมีต้นทุนนะคะ
ใช้ลูกปัดเยอะมากนะคะใช้ลูกปัดเยอะมาก
ใช่ เส้นยาวมันก็เลยต้องใช้เยอะแล้วมันก็ต้องมีต้นทุนนะคะมันก็เลยประมาณนี้
<laughs> ดูไหมคะขายกล่องดูไหมคะขายของขายใหญ่เลยอย่าลืมอุดหนุนเราด้วยนะคะ
เส้นยาวมากค่ะคุ้มมากค่ะทุกคน ถ้าโตขึ้นนะคะ ก็จะแบบใส่ได้ยาวๆเพราะว่าแม่ค้าจะทำให้เส้นยาวๆเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวต่อก่อนอื่นก่อนจะไปทำภารกิจก่อนจะไปวัดเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ คุณพ่อใส่แมสเรียบร้อยเหลือจิ๋วจิ๋วนี่แหละจิ๋วจิ๋วต้องใส่แมสด้วยนะ เดี๋ยวไปร่วมกันทำบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย มาเลยวินเอาแมสขึ้นจมูกค่ะป๊าป๊า ป่ะ อุ้ยกลัวกลัวพ่อ ไม่ต้องกลัวหรอกลูกนกเขามาทานอาหารเหมือนกัน
กระทง
กระทง <laughs> อ่ะพี่เหมียวตั้ง อ่ะแกะเลย
แกะให้หน่อย เมื่อกี้น้องมันเดินเมื่อกี้มันบินผ่านไปสวยมากอะแต่ไม่ได้ถ่ายไว้
<laughs> แกะทั้งสองถุงเลยนะคะ
โอเคค่ะ เพราะว่าถุงหนึ่งคือมันเยอะมากแกะทีละถุง
โอ้ยวินกลัวหรือเปล่าลูกอุ้ยปลามาเยอะเลย <laughs> วินน้ำมันจะกระเด็นใส่ลูกนะ วินต้องโยนออกไปไกลๆลูก
นี่คือบุฟเฟ่อาหารปลานะ
<laughs> โห
ให้ปลากินได้แบบบุฟเฟ่ ที่เห็นปลามัน
ใช่เยอะเลยใหญ่ด้วย
ปลาอยู่บ้านเราแต่ไม่ใช่มันตัวใหญ่กว่าเยอะ
วินโยนเลยลูก แต่วินห้ามเอาเข้าปากนะ
วินเอาสีชมพูไหม นี่เอาสีนี้ไหม สวยไหม
<laughs>
เฮ้ยกินไม่ได้
เฮ้ยกินไม่ได้นะเห็นไหมสิ่งที่เรากลัวพี่เหมียว
ไม่ได้ไม่ได้ให้โยนแบบนี้โยนไป
<laughs> วิน เผลอไม่ได้เลยเหมียว
ถ้าเป็นขนมปังวินน่าจะกว่าเดิม
อืม
โอ๊ย
โอ้ย
ให้ปลาให้ปลากินของปลาของปลาของปลาให้ของวิน
ของปลาไม่ใช่ของวิน
เอาเดียวไปเลย
นั่นแหละเออ
เพลงไปว่ากับว่าเป็นไร
<laughs>
จะได้รู้ว่าน้องค่ะ เอ้ยก็ทำอยู่ตรงนั้นเอง
มีกระทงค่ะมีกระทงค่ะพี่เหมียวตื่นเต้นว่าเห็นเออระวังระวังพี่เหมียวหันหลังเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะหนูพร้อมเสมอ
หนูบอก โยนเลยลูกวินโอเค
ไอ้ดูค่ะ
วินยังโยนไม่ได้วินยังแค่ปล่อยลง
ได้เนาะ
เนี่ยฝั่งนู้น
เอาไปฝั่งนู้นทีเนาะ
มันคือมันมาที่เดียวกัน
ก็จะไปแจกอาหารให้
ป๊อบดูป๊าป๊า
ทุกคนดูนะคะ
มันกระเด็นมันกระเด็นมันกระเด็น
โอ้เจอแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
No, no, no.
เฮ้ยวินโน พี่ป๊อปสนุก กวินครับลูก
อันนี้เอาไว้เวลามีใครจมน้ำจะได้โยนมาช่วยครับ
วินไม่เอาลงนะ
ฝั่งนู้น
อะไรครับป๊า
ฝั่งนู้นน่าจะชุ่มกว่าน้ำน่าจะ
ปะสิปะ ปะ
เดี๋ยววินตามมา
เมียวมา ถือมา เอ้ย เดี๋ยวอีกถุง
รอ
นกก็เยอะปลาก็เยอะอูดูนกอยู่ที่บันไดพี่เหมียวดูนกโอ้โห เขาอันนี้คือช่วยไม่ให้น้ำเน่าใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับเพิ่มออกซิเจนเลยนะ
ทุกคนสีชมพูน่ากินมาก
ห่วย
ที่อยากให้ปลามันโดนถ้าเราอยากโดนน้ำใช่ไหมคะให้เราทำแบบนี้เทอาหารเข้าไปเยอะๆมันก็
<laughs> เดี๋ยวมันก็ตีน้ำขึ้นมาหาเราใช่ไหม เขาพูดอะไรคนตัวเล็กๆอ่ะเขาพูดอะไรคะ
ไม่รู้ ว้าว ที่ตกด้วย
คือมีเป็นถุงยักษ์อ่ะแม่ก็ว่าเขาก็กินหมดนะ
ตั้ง300
อืม
ไม่แต่คือมันใหญ่มากอ่ะ
ขอด้วยป๊าป๊าขา
มาเลย
หนูจะลองดูซิว่าตัวไหนจะกินของหนูมากินแล้ว เงียบเงียบ
เงียบกริบ ไปละ
ไปละนี่สิ
<laughs> เฮ้ยมีคนกินแล้วมีคนกินแล้วมีตัวกินไปแล้ว
เอ้ย นี่มันจะกินไอ้
ไม่ได้คือมันมัวแย่งกันไงแล้วมันก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะกินอันไหนนะ อุ้ยเผือก
ตัวใหญ่มากเลย
เผือก
ไม่ไปแล้ว
เผือก
ตัวใหญ่มากเลย
อืม
มาเดี๋ยว
ไปพี่ไป เลย
เดี๋ยวเอามาลงถุงไปทำในถุง
นี่เผือกค่ะ ดูเผือก เจ้าเผือก อ้อยป้าหาให้เผือกหน่อย เผือกได้กินไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ ตัวก็ตัวใหญ่มาก
ทำไมต้องเรียกว่าเผือก
ก็สีขาวแบบปกติสีดำแล้วสีขาวแล้วก็เผือกคล้ายเผือก
อ้าวเผือกหายไปแล้วอ่ะ อุ้ยระวังนะคะ เผือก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 ได้กินไหมเนาะ โอ้นู่นเผือกอยู่นู่น ปลาเผือกอยู่นี่ป้าให้เผือกหน่อย เผือก พี่ป๊อปไปเอามาอีกเร็วเผือกยังเพื่อนไม่ได้เลยเนี่ย ป๊อปเร็วเร็วเร็วป๊อปนี่ปากเผือกอยู่นี่
มาเอาถือถุงให้
เร็ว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 นี่นี่อยู่นี่นี่โอ้ยเร็ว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 
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละเขาได้กินแหละเขากิน แล้วแหละเขามาหาเราเฉย
อยู่ไหนเนี่ย
แต่นี่ครับ
เผือกโดนเบียดลงข้างล่างแล้ว
ใช่ไหมเขากินอย่างอื่นแล้วเขาก็มาหาเราเฉย
โอ้ ยไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้นั่นน่ะไม่ใช่
ทักทาย ไม่ต้องใกล้นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นอ๋อนู่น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 
เขาเหมือนฉลามนะ
เนี่ย
เหมือนฉลามหัวค้อน
เออใช่ใช่ใช่เหมือนฉลาม
แต่ไม่รู้ปลากระปลาสวายอะไร
ปลาสวาย
กินกินกินอยากสิไปแย่งเพื่อน
<laughs> เมียวเร็วเร็วให้เผือกด้วย
อ๋อมันโดนมุดไปแล้ว โอ๊ย
เผือกโดนเบียดไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
สงสารพี่เดียว
บิน
มาวินอะไรเนี่ย
เผือกไปนู่นแล้วพี่เหมียวเหมียวดูเผือกไปนู่นแล้ว นู่นไปนู่น ไปละ
นี่ก็
นู่นนู่นนู่นเผือกมาแล้วเผือกมาแล้วป๊อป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 เร็วเร็วเร็วให้เผือกหน่อย วิน โอ้ยอย่าไปให้เผือกเลยเผือกเผือกได้สีชมพูโอ้ยไม่ได้ <laughs> ยนไปไกลๆให้เผือกหน่อย
เยอะ
อยากมาถือถุง มาถือถุง ไอพี่จะโยนไปเลยนะคะ เผื่อมันอยู่หน้าหรือเปล่า
อยู่แถวนั้นลูก
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาโยนไปเลย
อยู่โน่นอยู่โน่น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 
โอ้ยเผือกไปนู่นแล้วว่ะ
เผื่อไปให้เผื่อไป
เอาไปให้เผือกหน่อยไปให้เผือกหน่อยเร็วๆนี่ครับโอ้โตโต เผือกเผือกได้กินไหมลูก
เผื่อมันได้กินแล้วเผื่อมันได้กินสีม่วงแล้ว
<laughs>
วินจำได้ไหมวินอ่ะ
พี่เหมียวเอาให้เผือกอีกหน่อยเผือกมันแย่งช้าไหมเนี่ย
นู่นอยู่นู่นไม่ใช่ อยู่แถวนี้ เดี๋ยวขึ้นมา
นู่นเผือกอยู่นู่น
เดี๋ยวกินแล้วไม่กินสีส้มๆนะพอแล้วให้ไปกิน
ไม่เอามันต้องกินเยอะกว่านี้
อ๋อ
เขากินอย่างอื่นได้ นก
ตื่นเต้นมากกับสวายเผือกนะเราเพิ่งเคยเจอนี่แหละตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากไหมคะใหญ่มากเนาะ
ตัวใหญ่มาก
เราก็เพิ่งเคยเห็นนู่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 นมาแล้ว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 
หมาโยนดู
มาม่าโยนไม่ถึงมันเบา ได้แค่ตรงเนี้ย พี่เผือกขามาเร็วๆ มาละมาละ
เราให้มันว่ายมาก่อนเพราะว่าเราเหลือนิดเดียวแล้วเราต้องค่อยๆให้มันที่ถึงว่ายอยู่เลย
วินครับลูก โดนเบียดลงข้างล่างอีกแล้วเมียวเมียวเมียวย้อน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 เมียวย้อนย้อนเผือกอยู่นี่ ไปละ วินครับลูก พี่เมียวถือเอาถุงเลยมามาถือให้เสร็จภารกิจที่วัดค่ะสรุปว่าไม่มีปลา
อยากปล่อยปลา
ให้ซื้อแล้วก็ปล่อยปลาเดี๋ยวค่อยหาโอกาสหาโอกาสมาทำบุญปล่อยปลากันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไม่ได้ให้อาหารป่านี่แหละ ตอนนี้ก็ได้เราจะไปเห็นไหมไป
Mommy Channel ด้วยนะคะ
ใช่
ให้อาหารควายไหมล่ะ ใส่ปูตรงวัด
ตรงไหน
ประชุมราชนะ
อ๋อกำลังจะชวนไปทานอาหาร
เอากินข้าวกันเลย
ไป บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ